สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของรุ่งฟ้าค้าที่ดินทุกท่านนะคะ ใครหาที่ดินราคาไม่แพงอยู่นะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนอยู่ในแหล่งความเจริญนะคะ ไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ที่อยู่ของข้างหน้าทุกท่านแล้วอยู่บริเวณด้านหน้านี้เลยนะคะ เข้าจากซอยถนนหลักเลียบคลอง 13 นะคะ วิหารแดงเข้ามาเพียง 300 เมตรนะลูกค้า เสนอขายเพียงไร่ละ 600,000 บาทเท่านั้น แปลงนี้เนื้อที่ 2 ไร่กว่าๆนะคะ ถนนด้านในโครงการนะคะ ยกเป็นสาธารณะกว้าง 6 เมตรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ว่างอีกหนึ่งแปลงนะคะ บริเวณนี้นะ2ไร่นะคะ ตรงนี้มีอยู่ 2 ไร่นะจ๊ะ ขายเพียงไร่ละ 580,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินเป็นที่รกร้างเดิมนะคะ ปัจจุบันไม่ได้ทำนาไม่ได้ทำอะไรนะ ถมเพิ่มอยู่ประมาณ 1 เมตรนะคะกำลังสวย ข้างเคียงเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ปากซอยมีเซเว่นตลาดร้านอาหาร ตลาดนัดโรงพยาบาลครบครันเลยนะคะ วิ่งออกหนองแค